ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยรวม สามสิบห้าจุดห้าสี่ ล้านคน สร้างรายได้ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านบาทนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดหกเก้า ล้านคนต่อครั้ง สร้างรายได้นะครับ เก้าจุดห้า แสนล้านบาท หนุนรายได้รวมตลาดในและต่างประเทศ สองจุดหกสอง ล้านล้านบาทนะครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ระบุว่าจากสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เดินทางเข้ามาไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกเจ็ด นะครับ พบว่ามีจำนวนรวมนะครับ สามสิบห้าจุดห้าสี่ ล้านคน เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านบาท ก็เพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ สำหรับ สิบ อันดับแรกนะครับ ของตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาไทยสูงสุดนะครับ ในปี หกเจ็ด ได้แก่นะครับ หนึ่ง จีน หกล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน สอง มาเลเซีย สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบแปด คน สาม อินเดีย สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน สี่ เกาหลีใต้ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คน ห้า นะครับ รัสเซีย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คน หก นะครับ ลาว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสอง คน เจ็ด ไต้หวัน หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ คน แปด ญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าร้อยสี่ คน เก้า นะครับ สหรัฐ หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน และ สิบ นะครับ สิงคโปร์ หนึ่งล้านเก้าพันหกร้อยสี่สิบ คน และสำหรับตลาดนักท่องเที่ยวไทยนะครับ เที่ยวในประเทศนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดหกเก้า ล้านคนต่อครั้ง เพิ่มขึ้น เจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนนะครับ ซึ่งสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวไทย เก้าจุดห้า แสนล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนหน้านะครับ สำหรับ ห้า อันดับแรกนะครับ ของจุดหมายปลายทางในไทยนะครับ ที่นักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปสูงสุดนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง กรุงเทพ สามสิบจุดแปดศูนย์ ล้านคนนะครับ สอง ชลบุรี สิบห้าจุดห้าหนึ่ง ล้านคนนะครับ สาม กาญจนบุรี สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ล้านคน สี่ ประจวบคีรีขันธ์ สิบจุดแปดสาม ล้านคนนะครับ ห้า นะครับ เพชรบุรี สิบจุดเจ็ดสอง ล้านคนนะครับ และสำหรับ ห้า อันดับแรกนะครับ ของจังหวัดที่มีรายได้ไทยเที่ยวไทยสูงสุดนะครับ ได้แก่ หนึ่ง กรุงเทพ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท สอง ชลบุรี หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท สาม เชียงใหม่ หกหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท สี่ ประจวบคีรีขันธ์ สี่หมื่นสามพันหกสิบหก ล้านบาท ห้า นะครับ เชียงราย สามหมื่นแปด พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท ซึ่งเมื่อรวมรายได้จากตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับและนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้ว ทำให้นะครับตลอดปี หกเจ็ด เนี่ยประเทศไทยมีรายได้รวมการท่องเที่ยวอยู่ที่ สองจุดหกสอง ล้านล้านบาทนะครับ
Wow.
ซึ่งเป็นรายได้ที่มหาศาลมากนะครับเอาละเราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติบางส่วนกันดูนะครับว่า พวกเขาเนี่ยนะครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ได้เห็นบรรยากาศนะครับการท่องเที่ยวปีใหม่ของไทยนะครับ ประเทศไทยหนึ่งในจุดหมายปลายทางการเค้าดาวที่สวยงามที่สุดสำหรับการแสดงพลุไฟอย่างไม่ต้องสงสัย และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยนะครับมากล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เยี่ยมที่นักท่องเที่ยวมาเยือนและหวังว่าปีหน้าฉันจะได้เข้าชมอีกครั้ง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มาแสดงความเห็นอีกว่าหากคุณต้องการมีความสุขในเทศกาลแน่นอนฉันขอแนะนำประเทศไทย และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มากล่าวว่าความสำเร็จเป็นเพราะว่าคนไทยทุกคนช่วยกัน นำประเทศไทยไปไกลขนาดนี้นับถือจากใจจริง และคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับก็ได้มาแสดงความเห็นว่าขอบคุณสำหรับเทศกาลปีใหม่ของไทยที่สวยงามขนาดนี้ฉันตั้งตารอทิวทัศน์ของกรุงเทพอยู่เสมอ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวว่า สวัสดีปีใหม่ไทยขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า นำความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองความสามัคคีและสันติภาพมาสู่ทุกคนในประเทศของคุณและมิตรภาพกับคนอื่นๆในประเทศอาเซียนและทั่วโลกด้วยความปรารถนาดีและคำอวยพรปีใหม่จากบรูไนดารุสลาม ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มากล่าวว่ากรุงเทพอลังการมากพวกเขามีพลุไฟหลายแห่งทั่วจังหวัด ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้นะครับก็ได้มาแสดงความเห็นถึงคลิปวิดีโอนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวปีใหม่นะครับของชาวต่างชาตินะครับว่าโอ้โหพระเจ้าดูทุกคนสิพวกเขามาจากไหนกันเยอะแยะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปวิดีโอสำหรับพลุไฟสวยๆที่น่าตื่นตาตื่นใจมันสวยงามมากสุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า แด่ทุกคนในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มาแสดงความเห็นอีกว่าพวกเขาเปลี่ยนอาคารที่สูงชันให้กลายเป็นพลุไฟและแสงสีเสียงอันอย่างน่าทึ่งอย่างแท้จริงมันน่าประทับใจมากซึ่งคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่า โอ้โหพระเจ้า ในขณะที่บางประเทศผู้คนกลัวเสียงและแสงของอาวุธสงคราม แต่ในประเทศไทยกลับมีแสงและเสียงแห่งความสุขและความตื่นเต้นจริงๆ และคนนี้นะครับมากล่าวว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียที่น่าไปเยือน ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าประเทศไทยมีแต่ความสุข ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ในขณะที่ฉันอยู่ในเมืองรีโนรัฐเนวาดาและวางแผนจะไปกรุงเทพในเดือนกรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบห้า ฉันรอแทบไม่ไหวแล้ว และคนนี้นะครับมากล่าวในคลิปวิดีโอนะครับเค้าดาว สองพันยี่สิบห้า นะครับว่างานอีเวนต์ของไทยมืออาชีพระดับโลก ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่ายอดเยี่ยมจะดูมุมไหนในกรุงเทพมันก็เป็นมุมมองที่ยอดเยี่ยม และคนนี้ครับมากล่าวต่อไปอีกว่าวิวตระการตามาก Amazing View ซึ่งชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ามันน่าทึ่งมาก ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่จะไปในวันส่งท้ายปีเก่า และคงเป็นสถานที่ที่น่าประทับใจประเทศไทย ครับนี่เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับประเทศไทยเนี่ยจัดงานได้อลังการมากนะครับ สามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมกับทุกภาคส่วนนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ